แม่นั่งก่อนเลยครับ
นี่น็อตแม่เอาไข่ไก่ที่บ้านอะมาให้มายบำรุงด้วยนะลูกแล้วเนี่ยก็มีผักตั้งเยอะตั้งแยะเลยเนี่ยเห็นไหมเต็มถุงเลยดูสิ
แม่ครับ ที่นี่ก็มีครับแม่ไม่ต้องลำบากขนาดนี้ก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกน็อตพอดีว่าแม่มีเรื่องอยากคุยกับมายด้วยอะ
แม่ครับใช่เรื่องที่เราคุยกันเมื่อคืนหรือเปล่าครับ ตอนนี้มายกำลังท้องอยู่นะครับ ผมว่าถ้าพูดออกมาตอนนี้มันจะดูไม่ค่อยดีนะครับสถานการณ์มันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่เลย
นี่น็อต ไม่ว่าฉันจะพูดอะไรก็ช่างแกต้องฟังเข้าใจไหม
สวัสดีค่ะแม่ น้ำค่ะ
พอดีว่าฉันได้ข่าวจากตาน็อตว่าแกท้องอ่ะมายฉันก็เลยเอาไข่ไก่มาให้แกบำรุงแล้วก็ผักในถุงน่ะมาให้แก
ขอบคุณมากเลยนะคะแม่ นี่แม่เดินทางมาตั้งไกลยังไม่ได้ทานอะไรเลยใช่ไหมคะแม่มีอบขนมปังไว้อยู่ในครัวเดี๋ยวแม่รอแป๊บนึงนะคะ
เป็นคนกรุงเทพนี่มันก็ดีจริงๆเลยเนาะอยากจะตื่นตอนไหนก็ตื่นมิหนำซ้ำตื่นมาไม่ต้องมานั่งทำอาหารหวานข้าวอีกเจริญจริงๆแต่ก็ช่างมันเถอะพอดีว่าที่ฉันมาเนี่ยฉันมีเรื่องจะคุยกับแกหน่อย
ค่ะแม่ แม่มีอะไรแม่ก็พูดมาได้เลยนะคะ ยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว
ถ้างั้นฉันไม่อ้อมค้อมแล้วกัน คือตอนที่พวกแกสองคนแต่งงานกันตอนนั้นฉันก็ไม่ได้เห็นด้วยอะไรหรอกนะ แล้วตอนเนี้ยแกก็ยิ่งมาท้องอีก แล้วตาน็อตก็เป็นลูกชายคนเดียวของฉัน ฉันก็เลยเกรงว่าถ้าเกิดว่าลูกชายฉันแต่งงานเมื่อไหร่ มันจะรักเมียแล้วก็หลงเมียจนลืมฉันไงมาย แล้วแกก็อย่าลืมนะว่าฐานะบ้านฉัน ไม่ได้ดีเท่าบ้านแก แล้วที่สำคัญที่สุด ฉันก็มีลูกชายของฉันคนเดียว
ค่ะแม่ มายเข้าใจเรื่องนั้นดีค่ะ ยังไงตอนนี้มายก็แต่งมาเป็นสะใภ้ของแม่แล้ว มายจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดเลยค่ะ
อืมจริงๆแล้วฉันก็มีเรื่องอยากจะขอร้องแกนั่นแหละมายแกก็รู้ใช่ไหมว่าบ้านฉันไม่ค่อยจะมีเงินมีทองเท่าไหร่ ตอนนั้นฉันก็เลยต้องไปหยิบยืมเงินญาติๆมาจัดงานให้พวกแกสองคนไงซึ่งตอนเนี้ยมันถึงเวลาที่ฉันต้องคืนพวกเขาละแล้วญาติโกโหติกาของฉันก็โทรมาจิกด่าฉันทุกวันเพื่อทวงเงินอะแล้วฉันก็รู้ข่าวนะมายว่าครอบครัวพ่อแม่แกเนี่ยให้เงินมาตั้งแสนแปดใช่ไหมถ้างั้นแกก็แบ่งให้ฉันสักแสนหนึ่งสิมายฉันจะได้ไปใช้หนี้เขาอะ
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ ทำไมมายไม่เห็นรู้เรื่องแบบนี้มาก่อนเลยอะ ทำไมพี่ไม่เคยบอกมายเลยล่ะคะ
ก็คือตอนนั้นฉันเห็นว่าลูกชายฉันตั้งใจจะแต่งงานกับแกจริงๆไงฉันก็เลยไม่กล้าบอกแกน่ะ
แม่คะ แต่ว่าเงินนั่นพ่อแม่มายเขาให้มานะคะ มายว่า
มาย มายมีเงินตั้งเยอะอะ ให้แม่พี่ยืมสักแสนหนึ่งสิ คือเราก็แต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอะถ้าบ้านพี่มีปัญหามายก็ต้องช่วยไม่ใช่หรอ
ใช่ตอนน็อตพูดถูกละ แกเองก็ไม่ได้ไปไหนนี่วันๆอยู่แต่บ้านแล้วอีกอย่างเงินแค่แสนหนึ่งมันไม่ทำให้แกลำบากอะไรหรอก
ค่ะแม่ มายเข้าใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้มายกำลังท้องอยู่ แล้วเงินนั้นมายสัญญากับพ่อกับแม่ไว้แล้วด้วยค่ะ ว่าจะไม่เอาออกมาใช้ ถ้าหากมันไม่จำเป็นจริงๆ
ฉันไม่ได้ให้แกเลือกเนี่ย ในเมื่อแกแต่งงานมาอยู่บ้านฉันละเงินแกก็เหมือนเงินฉันเพราะฉะนั้นแกก็ต้องมีหน้าที่ช่วยพวกฉันใช้หนี้เข้าใจไหม ตาน็อตช่วยคุยกับเมียแกให้รู้เรื่องหน่อยฉันจะกลับแล้ว
เดี๋ยวผมไปส่งนะครับแม่
ไม่ต้องฉันกลับเองได้คุยกันให้รู้เรื่องแล้วก็รีบโอนเงินให้ฉันก็พอ
พี่น็อต คือมายเข้าใจนะคะว่าครอบครัวของพี่ลำบากอะ แต่ว่า เงินนั้นอะมายสัญญาไว้กับพ่อกับแม่แล้วจริงๆนะคะ คือมันไม่ใช่เงินที่มายจะมาใช้ตามใจพี่ได้นะ
มาย มายมีเงินตั้งแสนแปดอะแต่กลับไม่ช่วย อนาคตของเราจะไปรอดได้ยังไง นี่ มายทำเกินไปแล้วนะมายไม่เห็นใจพี่กับแม่บ้างเหรอ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะพี่น็อตแต่มันไม่ได้จริงๆเงินเนี้ยมันเป็นเงินที่พ่อแม่มายเขาให้มานะคะ
นี่มายทำไมยังทำแบบนี้อยู่อะมายคงไม่อยากอยู่กับพี่แล้วใช่ไหม เฮ้ย พี่ว่าอนาคตของเราต้องพังแน่ๆ
ไม่ได้ค่ะยังไงมายก็ให้ไม่ได้จริงๆ ถ้าพี่พูดแบบเนี้ยงั้นมายว่าเราห่างกันสักพักเถอะค่ะมายขอตัวไปอยู่บ้านแม่มายก่อนแล้วกันนะคะ
คือ มายอยู่บ้านแม่มายเป็นเดือนแล้วนะ เรามาคุยกันดีๆเถอะนะ
ในที่สุด พี่ก็คิดได้สักทีนะคะ งั้นเรา
ตอนนี้มายกำลังท้องอยู่อ่ะ แม่มายคงดูแลมายตลอดไม่ได้หรอกถ้ามายอยากให้แม่พี่ช่วยดูแลมายอ่ะแม่พี่มีอยู่สามเงื่อนไข
เงื่อนไขอะไรกันคะ
ข้อแรก บ้านที่เราอยู่อ่ะมายต้องโอนมาเป็นชื่อพี่แล้วก่อนหน้านี้ที่แม่พี่ยืมเงินหนึ่งแสนอ่ะมายก็ต้องโอนให้พี่ข้อสอง มายห้ามกลับบ้านมายบ่อยๆมายแต่งงานเข้ามาอยู่ในครอบครัวพี่แล้วอ่ะ สิ่งสำคัญที่สุดมายต้องดูแลครอบครัวพี่เป็นหลัก ตอนที่พ่อแม่มายแก่มายก็ต้องให้พ่อแม่มายไปอยู่บ้านพักคนชราส่วนพ่อแม่พี่มายต้องเป็นคนดูแลเอง ข้อสาม มายต้องกลับบ้านกับพี่เดี๋ยวนี้ แม่พี่จะมาอยู่บ้านเราช่วยดูแลมายกับลูก และมายก็ต้องกลับไปทำงาน หลังจากหมดช่วงอยู่ไฟ พี่เองอ่ะก็ไม่มีเวลาเลี้ยงลูกแม่พี่ก็ต้องกลับมาทำงานบ้านแทน มายก็ต้องให้เงินเดือนแม่พี่เดือนละเก้าพัน
พี่น็อต นี่มันอะไรของพี่คะเนี่ย พี่มาถึงพี่ก็มาใส่มาเป็นชุดเลยอะ นี่ ข้อเรียกร้องพวกเนี้ยมันเกินไปหรือเปล่าคะ ข้อแรก บ้านหลังนั้นที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นบ้านที่พ่อแม่มายให้มา ทำไมมายจะต้องโอนให้พี่ด้วย แล้วเงินนั้นอ่ะมันก็เป็นหนี้สินของแม่พี่กับพี่ที่ก่อขึ้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมายเลยสักนิดพี่ก็ควรจะจัดการกันเองหรือเปล่าคะ แล้วข้อสองเนี่ย พ่อแม่มายเขาเลี้ยงมายมาอย่างยากลำบากนะ เขาดูแลมายมาตั้งแต่เล็กจนโต ทำไมมายถึงต้องตัดขาดความสัมพันธ์กับพวกเขาด้วยล่ะคะ ทำไมมายถึงจะมาบ้านพ่อแม่มายบ้างไม่ได้ หมายว่ามันไม่ใช่แล้วนะคะ แล้วข้อสามพี่พูดว่าไงนะคะแม่จะมาอยู่ช่วยดูแลมายถ้าเกิดช่วยจริงๆทำไมต้องให้เงินเดือนเดือนละตั้ง เก้าพัน ด้วยล่ะคะแบบนี้เนี่ยมันไม่ยุติธรรมเลยสักนิดนะคะ มายคิดว่าเรามีลูกด้วยกันแล้ว พี่จะให้ความสำคัญกับครอบครัวของเรา แต่ไม่เลยสักนิดเดียว
พี่ว่าข้อเรียกร้องพวกเนี้ย พี่ว่ามันสมเหตุสมผลดีนะทุกอย่างอ่ะก็เพื่อครอบครัวของเรา มายจำเอาไว้เลยนะ มายมีหน้าที่เชื่อฟังแล้วก็ดูแลครอบครัวพี่ถ้ามายตกลงอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พี่จะย้ายมาอยู่ด้วยแล้วก็มาดูแลมายกับลูก แม่พี่บอกว่ามายต้องได้รับสารอาหารที่ดีแล้วก็คนดูแลอย่างใกล้ชิดแม่พี่จะทำอาหารบำรุงให้มายกินทุกวัน
ทำไมคนเราถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ตอนแรกก็ดูเหมือนว่าจะรักฉันดี แต่พอตอนนี้กลับมาตั้งเงื่อนไขอะไรก็ไม่รู้
มายเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยข้อเรียกร้องพวกเนี้ยก็เพื่อประโยชน์ของเราสิ่งที่แม่พี่พูดอ่ะพี่คิดว่าแม่พี่พูดถูกนะ
พี่น็อตนี่พี่ไม่ได้รักมายแล้วใช่ไหม พอได้ทุกอย่างแล้วพี่ก็ไม่เห็นค่ามาย ก็ได้ค่ะ ในเมื่อบ้านพี่ต้องการแบบนั้น งั้นมายจะยอมกลับบ้านไปกับพี่
ก็ชอบก็ชอบ
อีกไม่กี่สัปดาห์มายก็จะคลอดแล้ว มายต้องขอขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะที่หลายเดือนมานี้แม่อยู่ช่วยดูแลมายอย่างดีมาตลอดเลยตอนนี้มายกำลังรู้สึกว่า แม่เองก็อายุมากแล้ว ถ้าเกิดแม่ต้องมาช่วยคอยดูแลมายตอนอยู่ไฟอีกเนี่ยแม่น่าจะนอนพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ มายเลยกำลังคิดว่าตอนอยู่ไฟมายอยากให้แม่ได้พักผ่อนก่อนแล้วมายจะไปขอให้แม่มายช่วยดูแลมายแทน มายอาจจะไปอยู่ที่บ้านแม่มายสักหนึ่งเดือนนะคะ
ก็ดีเหมือนกันนะรอให้แกอยู่ไฟเสร็จเมื่อไหร่นะฉันจะให้ตาน็อตไปรับแกที่บ้านเอง
ก็ดีนะ ให้พ่อแม่มาช่วยดูแลพี่ว่าดีมากเลยพี่เองอ่ะก็จะได้สบายใจด้วย
โชคดีจริงๆที่สองแม่ลูกนี้ไม่รู้สึกระแวงอะไรฉันอีกเลย กลับไปบ้านพ่อแม่คราวนี้ฉันจะเอาลูกเข้าทะเบียนบ้านแล้วก็ใช้นามสกุลของฉัน ไม่ให้สองแม่ลูกนี้ได้เห็นหน้าลูกอีกเลย
ทำไมยิมมายมันใจร้ายแบบนี้วะน็อตฮะตอนนี้เราโดนมันหลอกหมดแล้วนะลูกฉันอุตส่าห์ดูแลมันตั้งหลายเดือนอะ
ทั้งหมดก็เป็นความผิดของแม่นั่นแหละแม่บังคับให้มายจ่ายหนี้ให้เราหนึ่งแสนแล้วก็ไอ้เงื่อนไขบ้าๆพวกนั้นอีกมายก็คงไม่อยากกับผมหรอกผมก็บอกแม่แล้วมายเขาเป็นคนดีแต่แม่กลับไม่ให้โอกาสมายเลยแม่พูดเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าแม่จะทำให้มายรู้ว่าใครเป็นผู้ใหญ่นี่ไงผลลัพธ์ของแม่ถ้าเกิดมายเขาอยากกับผมจริงๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างผมก็ต้องเสียบ้านลูกแล้วก็เมีย
ฉันไม่สนใจนะว่าแกต้องทำยังไงนะแต่แกต้องไปเอาลูกกับเมียแกขึ้นมาให้ได้นะน็อต โอ้ย
ฮัลโหลไมค์ ไมค์ไมค์คือ พี่ขอโทษนะคือพี่ผิดไปแล้วอ่ะพี่ไม่ควรฟังที่แม่พี่พูดเลย พี่ขอโทษนะไมค์พี่ผิดไปแล้วไมค์กลับมาหาพี่เถอะนะ ลูกอ่ะลูกต้องการพ่อนะไมค์
มันสายไปแล้วล่ะพี่ ตั้งแต่ที่ครอบครัวพี่พยายามหาผลประโยชน์จากครอบครัวไมค์ ไมค์ก็ตัดสินใจไปแล้ว ว่าไม่ว่ายังไงไมค์ก็จะหย่ากับพี่ ตอนนี้ต่อให้พี่พูดอะไรยังไงเนี่ย ไมค์ก็จะหย่า พี่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะ พี่รู้ไหมว่าไมค์เจ็บใจมากเลยนะ ที่ไมค์ต้องยอมเอาเงินที่พ่อแม่ไมค์ให้มาไปใช้หนี้ให้กับแม่ของพี่ แล้วก็ยอมทำตามเงื่อนไขบ้าบอคอแตกอะไรของแม่พี่ยอมให้เงินเดือนแม่พี่ทุกเดือน ทั้งหมดอ่ะ มันก็เพื่อวันนี้ มายอมอดทน เพื่อจะเก็บหลักฐานทุกอย่างในการฟ้องหย่ากับพี่ พี่มันไม่เคยเข้าใจความสำคัญของคำว่าครอบครัวเลยสักนิดเดียว มายอยู่กับพี่ต่อไปไม่ได้มายทนกับครอบครัวของพี่ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว พี่เตรียมตัวรอหมายศาลไปส่งที่บ้านได้เลยยังไงเราสองคนก็ต้องได้หย่ากันแน่
เออไม้ไม้ไม้พี่ขอโทษไม้ไม้ โถ่ย เป็นเพราะแม่คนเดียวนั่นแหละโอ้ย จะทำไงดีวะเนี่ย
แล้วแล้วแล้วหมายหมายว่ายังไงน็อต
ไม้ก็จะหย่ากับผมไงแม่ ไม้เขาทิ้งผมไปแล้วบ้านเราก็ไม่มีที่อยู่แล้วลูกผมอีกอ่ะ
โอ้ย ทำไมเป็นแบบนี้วะเนี่ยโอ้ย
เพราะแม่คนเดียวนั่นแหละ
ฉันจะรู้ไหมเล่าโอ้ย
คนที่หวังแต่จะตักตวงผลประโยชน์จากเรา เราก็ไม่ควรคบหา